ท่านสาธุทธบริษัททังางยสำหรับเสียงที่บรรดาท่านพุทธบริษัทได้ฟังอยู่นี้เป็นเสียงต้นเทปของหนังสืออันเ,นเล่นเล่มที่ 4. สี่เซับในตอนนี้ที่ใช้ต้องใช้เสียงเป็นต้นฉบับก็เพราะเขียนไม่ไหวขึ้นไปขึ้นมาเพียงหน้าแค่หน้าหน้าซึ่งกระดาษ ก็ปรากฏว่าตาไม่เห็นเส้นหมึกต้องเลิกเขียนไม่ใช้การบันทึกเสียงแทนการบันทึกเสียงนี่ก็เหมือนกรัรบรรดาท่านพทธบริษัทเวลานี้ร่างกายก็ยังป่วยเสียงไม่มีการทรงตัวเสียงแห้งเสียงแหบแต่ก็เพื่อประโยชน์ในการเขียนก็ใช้ได้วันนี้ก็จะขอพูดเรื่อง การแจกของคนน้ำท่วมแต่ความจริงเรื่องน้ำท่วมปีนี้วัดท่าสงก็ท่วมท่วมสองละลอกติดกันน้ำเก่ามาไปไม่ทันหมดน้ำใหม่ก็มาต่ออีกงานก่อสร้างต้องหยุดชะงักไปสี่เดือนก็เป็นนั้นว่าคนน้ำท่วมจะไปแจกของคนน้ำท่วมกว็ไปไม่ไหว เร่ริการนี้สองคนพูดเองก็ป่วยไข้ไม่สบายอย่างหนักก็เป็นว่าจะไปแจกคนอื่นไม่ได้ก็ต้องแจกกันในบ้านนั่นคือว่าเด็กของลูกชาวน้ำท่วมมาเรียนหนังสืออยู่ที่วัดท่าสุโโรงเรียนพระสุธรรมยานเถระประมาณเกือบสามร้อยคนจริงๆแล้วก็ถึงสามร้อยคน แต่ว่าเธอลาออกไปใชบ้างให้ออกไปบ้างเพราะความประพฤติบกคร่องที่ดีก็เหลืออยู่ประมาณ280คนเศษทั้งหมดนี้ทางวัดรับเลี้ยงเลี้ยงอาหารให้เสื้อผ้าให้ยารักษาโรคให้อุปกรณ์การศึกษาสีค่าเราเรียนในเสร็จจ้างครูสอนให้ด้วย เมื่อน้าท่วมมาแล้วพระคุณะท่านญามีคําสั่งว่าสามเทอมนี้ไม่เก็บทุกอย่างแค่นักเรียนให้เรียนทุกเลี้ยงทุกอย่างหมดแม้แต่ค่าอาหารที่เคยผ่อนคลายมาบ้างคือปกตินักเรียนหอพักให้ผู้ปกครองจ่ายค่าอาหารมาบ้างแต่ก็ไม่พอส่วนนั้นก็ยกไปวัดจ่ายหมด เป็นอน่านักเรียนทั้งหมดที่มีอยู่วัดต้องสงเคราะห์เทอมละล้านเศษแต่เงินทองที่ได้มาทั้งหมดก็อาศัยบรรดาลูกหลานและบรรดาสมุทรบริษัทช่วยกันเมื่อวันที่18ทธันวาคม2 5ง1ก็แจกเสื้อแจกผ้าแจกผ้าห่ม พ่อผมนี่แจกเป็นสองรน,นลอกคือรล,ลอกที่หนึ่งแก,ก่แจกนักเรียนสองสามร้อยผืนรลอกที่สองแจกกับผู้ปกครองของนักเรียนสามร้อยผืนรวมเป็นป600พ่อผมหกร้อยผืนเครื่องแต่งตัวที่บรรดาท่านพุทธบริษัทสงเคราะห์มาแจากไปคราวนี้โดยประมาณสองพันชุดเสษคือว่าให้กับนักเรียนด้วยให้ไปส่งให้กับผู้ปกครองด้วย ก็รวมความว่าของที่ท่านหัายให้มาได้จัดจ่ายไปแล้วสำหรับพ่อผมนั้นเมื่อไปซอยใช้ลมต้นเดือนธันวาคมพุทธสม์เธอถวายมาร้อยผืนเมื่อพิจรนารณาแล้วเห็นว่าไม่พอจึงสั่งให้เดินฉายคอมมาเนื้อเดินฉายบุญนาคคนเดียวกัน จัดซื้ออีกสองร้อยผืนคิดว่าจะออกตังเองก็พอดีเดือนฉายกับพวกใครบ้างก็ไม่ทราบช่วยกันออกครบสองอีกสองร้อยผืนเมื่อพิจารณาเลยว่าเด็กที่แรกคิดจะมาแจกบรรดาผู้ปกครองก็ปรากฏว่าบรรดาเด็กนักเรียนส่วนใหญ่ไม่มีผ้าจะห่มเพราะว่าทุนเดิมของเธอน้อยอยู่แล้ว ก็เลยแจกนักเรียนแล้วเกือบสามร้อยเนขาดนิดหน่อยแล้วก็สั่งใจให้แก่บิดามันดาอีกสองสามร้อยเนเป็นหกร้อยนด้วยกันสำหรับการแจกเสื้อแจกผ้าแจกผ้าหม่มให้แก่นักเรียนบรรดานักเรียนด้วยแล้วก็บิดามันดาของเธอด้วยผู้ครองด้วย กันดาท่านนันไลอาจจะคิดว่าเมียในสงเป็นประการใดทัด้งนี้ก็คอยดูเรื่องราวของอังคุลเทพบุตรในสมัยสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเ,เจ้าทรงพระชนอยู่ในขณะนั้นที่องค์สมเด็จพระบรมครูขึ้นไปนแสดงพระธรรมทีนาโปรดพระพุทธมารดา เมื่อไปถึงดาวดึงขั้งแรกแรกไปถึงก็ปรากฏว่ามีเทวดาสององค์พระอินทกาเทพบุตบกับโหระเทพบุตรทั้งสองท่านมาก่อนเทวดาอื่นทางนี้พระอินทรัตนัอยู่ก่อนนะเมื่อพระอินทรนับอยู่ก่อนแต่ว่าสององค์นี้อยู่ใกล้ไม่เห็นองค์สมเด็จพระสัมมาทัตพุทธเจ้า,จเาขึ้นไปเ็ื่อมาก่อนเทวดาอื่น อ่นอองอังกุละเทพบุตรนั่งข้างพระบาทข้างซ้ายอินทกาทะเทพบุตรนั่งข้างพระบาทข้างขวาต่อมาเมื่อเทวดาองค์อื่นมาอังกุละเทพบุตรก็ถอยอินทกาะนั่งที่เดิมเมื่อเทวดามาหมดดาวดึงปรกากฏอังกุละเทพบุตรอยู่ท้ายสดุดเป็นเทวดาหางแถวอินทกาทะเทพบุตรเป็นเทวดาหัวแถวตามเดิม พระพุทธเจ้าหวังจะประกาศผลขัองการบำเพ็ญศนนอกพระพุทธศาสนากับในพระพุทธศาสนาให้บรรดาประชาชนทราบจึงทรงบรรดาลเสียงพระองค์ด้วยเสียงที่บรรดาด้วยที่สนทนากันให้ดังถึงเมืองมนุษย์ให้คนที่อยู่ที่เมืองพาราณสีทั้งหมดคอยพระองค์อยู่หลายโกรธได้ยินได้ฟังทั้งหมด สมเด็จพระบรมสุคตยังได้มีพระพุทธดีกาตัดว่าอังคุละเมื่อตถาคตมาถึงตอนแรกเธอนั่งข้างพระบายข้างซ้ายของตถาคตขันเทวดาเ้อุปองค์อื่นมาหมดตวดึงเธอเป็นเทวดาท้ายแถวนั่งไกลที่สุดอยากจะถามว่าในสมัยที่เป็นมนุษย์เธอทำบุญอะไรไว้ อังกุละเทพบุตรจึงกราบทูลองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าพันีตระกวาข้าแต่องค์สมรพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญพระพุทธเจ้าในสมัยที่เป็นมนุษย์ข้าพุทธเจ้จาเป็นมหาเศรษฐีเวลานั้นคนมียกแปดหมื่นปีอีกสองหมืนปีท้ายจะใกล้จะตายให้ตั้งลงทางแปดสิบแ่ง หนึ่งโยต์ตั้งหนึ่งแห่งหนึ่งโยต์ตั้งหนึ่งแห่งให้ทานคนยากจนคนกระพร้าคนเดินทางทั้งกลางวันและกลางคืนสิ้นเวลาสองหมื่นปีแต่สายวาเวลานั้นไม่มีพระพุทธศาสนาคนทั้งหมดไม่มีศีลไม่มีธรรมจรึงเป็นยังได้อานิสงส์น้อยเกิดมา ไดจากความเป็นมนุษย์เมื่อเกิดเป็นเทวด,ดาบนสวรรค์ช่้นดาวดึงเป็นเทวด,ดาที่มีบนน้อยที่สุดแต่ว่าก็มีวิมานทองคําเกลี้ยงมีนางฟ้าหนึ่งพันเป็นบริวารนีน่ดับบรดาท่านบูรับฟังแม้แต่การบำเพ็ญกุศลแจกแก่คนที่ไร้สิ่งไร้ธรรมยังเป็นเทวด,ดา สวรรค์ชั้นดาวดึงได้มีวิวานทองคําเกลี้ยงมีนางฟ้าหนึ่งพันเป็นบริวารแต่ได้ว่าาำรับเด็กที่ท่านแจกเด็กนัาเรียนสุธรรมพระสุธรรมยานวิทยาวัฒนสูเด็กทั้งหมดที่จะเข้าโรงเรียนจะต้องสอบการฝึกกรรมาฐานให้ได้ก่อนถ้าได้กําลังมโนยิธิได้พอสมควร จึงจะเข้าได้แล้วก็ต้องมีการซักซ้อมกันทุกครึ่งเดือนเครึ่องเดือนจะมีการซ้อมกับซ้อมกรรมฐานกันครั้งหนึ่งและกฎระเบียบของโรงเรียนนี้อันดับแรกนักเรียนทุกคนต้องปฏิบัติอยู่ในสัง,งาวัาตุสีได้คือหนึ่งรู้จักการสงเคราะห์สองพูดดีสามช่วยเหลือการงานสีไม่ทิ้งตัว <c oughs> แล้วก็ต้องพยายามทรงในพรมิหารสี่คือเมตตาความรักกุณาความสงสารมุตตุตาไม่อิจฉาที่เสียใครให้ใครได้ดีพอยินดีด้วยมยุ่งเบิกขาวางเฉยมเมฆเคราะกรรมเข้ามาถึงแล้วก็ต้องมีกร,รมบทสิบปฏิบัติคือไม่ฆ่าสัตว์ไม่รักทรัพย์ไม่พุทธิในกรรมและไม่เดือุราอมีไรทางกายทางวาจาก็ไม่พูดปดไม่พูดคำหยาบ มายุเขาแตกกันไม่พูดเพ้อเจือเหลวไหลทางใจไม่อยากได้ทรัพย์สินของใครโดยไม่ชอบทมไม่พฏาิบาติจองล้างจองผัานใครมีความเห็นตรงตามคำสอนองค์งส็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า <c oughs> นี่เป็นนักคุณตนธรรมเขานักเรียนพุทธมายาวิทยาวัดท่าสูง ก็รกวมความว่าเด็กทั้งหมดมีศีลมีธรรมมีสมาธิพอสมควรการพลังพลาดไปบ้างเป็นของทับรรดาของปุถุชนฉะนั้นการบำเพ็ญกุศลของบรรดาท่านพุทธบริษัทถึงแม้ว่าบิดามารดาของเธอจะบกพร่องบ้างแต่ว่าเด็กก็ตั้งอยู่ในเกณฑ์มีความประพฤติดีมีศีลมีธรรมพอสมควรฉะนั้นอานิสงสเรี่เพิงได้รับจากการแจกเด็ก ก็เห็นว่เป็นอย่างน้อยที่สุดท่านต้องได้สวรรค์ชั้นดาวดึงแน่นอนอนโดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงและลูกหลานทุกคนที่บำเพ็ญกุศลมาสรงาาเคราะห์มาก็เป็นคนมีศีลมีธรรมอยู่แล้วมีศีลเป็นปกติมีสมาธิเป็นปกติมีการให้ทานเป็นปกติเจริญภาวนาเป็นปกติตนเองมีนิสงใหญ่อยู่แล้ว ถ้ามาเสริมด้วยการให้ทานอย่างนี้ผล่งค,ความดีก็ยิ่งยิ่งเห็นไปก็ลงความว่าการให้ทานกับเด็กที่ทรงศีลทรงธรรมทรงสมาธิตามสมควรย่อมมีนิสงส์สูงกว่าผลของอังกุลเทพบุตรตอนนี้มาพูดถึงอังกุลเทพบุตรก็ขอพูดถึงอินทกาเทพบุตรด้วยเป็นเทวดาที่สมัยพระพุทธเจ้าพบ ท่านอินทกาเทพบุรุรนั่นเวลาที่พระพุทธเจ้าทรงประทับอยู่เข้าไปถึงใหม่ๆเธอนั่งข้างขวามือใกล้พระบายของพระพุทธเจ้าในเมื่อเทวดามาทั้งหมดดาวดึงท่านอินทกาเทพบุุรก็ไม่ถอยให้ใครก็ถือว่าเป็นเทวดาผู้มีศักดิ์ศรทใหญ่ในดาวดึง ถ้ายกพระอินทร์สแล้วไม่มีใครใหญ่กว่าไม่มีใครมีบุญมากกว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัรรมพุทธเจ้าใคร้าะจระกาศอานิสงส์การทําบุญในพุทธศาสนาให้ทราบจึงถามอินทกาะที่ประบุขว่าอินทกาะเมื่อจะถาคตมาใหม่ๆเธอก็นั่งตรงนี้แต่ว่าเมื่อจะทาคต ั่งจูนนานเข้าเทวดามาหมดแต่ว่าเดี๋งเธอนั่งตรงนี้เธอเป็นเทวดาที่มีมเหสักขาคือมีฤทธิ์มากมีบุญมากกว่าเทวดาองค์อื่นนอกจากพระอินแล้วไม่มีใครยิ่งไปกว่าเธออยากจะถามว่าในสมัยที่เป็นมนุษย์เธอทําบุญอะไรไว้จึงเป็นเทวดาที่มีนุภพาพมากอย่างนี้ อินเดกะได้กล่าวทูลอง์คสมเด็จพระจินาีว่าพันตีพระกราวาแค่ตอ่ออ์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า,จาผู้เจิญพระพุทธเจ้าค่ะในสมัยที่ค่ะพระพุทธเจ้าเป็นมนุษย์เป็นลูกคนจนต่อมามีดาตายก็ต้องเลี้ยงแม่คําว่าเลี้ยงแม่ในบรรดาแท้พุทธบริษัทเป็นการสัตัญโยรู้คุน สนองความดีของแม่ที่ท่านเลี้ยงมาอันนี้เมียใน,นสงสําคัญมากสงมาก <c oughs> ต่อมาพระสงฆ์ในสำนักขององทุนตัดพระผู้มีพระภากเจ้าเดินเฉียดบ้านเข้าไปก่อนเพลนได้ในมน์พระสงฆ์ทั้งหมดประมาณสี่รูปเสร็จพัฒายพระตาหารเป็นสังฆทานในชีวิตของท่านท่านบอกว่าท่านจนมากโอกาสที่จะบำเพ็ญกุศลไม่มี มีโอกาสคราวเดียวกันมาเป็นสังฆทานคราวนี้คราวเดียวและก็เลี้ยงแม่ให้มีความสุขตามฐานะเพียงเท่านี้พระพุทธเจ้าข้าพระพุทธเจ้าเกิดตายจากความเป็นมนุษย์มาเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดฤหัสเทวโลกมีวิมานแก้วจิตใจการเป็นที่อยู่มีนางฟ้าหนึ่งแสนเป็นบริวาร <c oughs> แล้วก็มีวิมานสวยส,สดคืองามมีความสุขมากนี่ระบรรดาแานพุทธบริษัทการบาเป็นกุศลในศาสนาเขาองค์สมเด็จพระพุทธมีพระภาคย่อมมีอานิสงส์สูงกว่าการมาเป็นกุศลแก่คนนอกศาสนามากอย่างอุคละเทพบุตรตอนนี้ก็การที่กล่าวมาอย่างนี้กับข้อววาในการต่อไป ก็จะได้พูดถึงบุคคลที่บำเพ็ญกุศลในพุทธศาสนาที่กล่าวนี้สนแสดงว่าพระพุทธเจ้าทรงรับรองว่าเทวดามีจริงนางฟ้ามีจริงสวรรค์มีจริงนรกมีจริงพมาโลกมีจริงนิพพานมีจริงตายและเป็นสภาพไป่สนจริงอันนี้เป็นหนังสืออันเล่ ต่อไปก็ขอวัดเรื่องเทวดาประจำสดาวดิ้งชั่วคราวเล้เป็นเทวดาจรน,นั่นคือเทวดาที่ไปเกิดใหม่ <c oughs> เพราะว่าอาตมาเองก็มีท่าน้มีคุณมีพระที่มีคุณอยู่ท่านหนึ่งความจริงพระที่มีคุณกับอาตมา,ก,ก,ก,าก็ดีกวัดท่าสงก็ดีเนี่ยมีมาก ว่าการมาอยู่วัดท่าทรงใหม่ๆอยู่ที่แรกก็ดียังไม่มีคนทําบุญางกุศลมากไม่เป็นไรพอมีคนทําบุญางกุศลมากเข้าผลประโยชน์มากเข้าเกิดกับพุทธศาสนาตาอจะมาก็เป็นคนไม่ดีไม่รู้จักตามใจคนในทางที่ผิดตอนนี้มีบุคคลคณะหนึ่งเป็นเจ้าของถิ่น เขาอยากจะได้ทรัพย์สินประเภทนั้นมาเป็นสมบัติของตนพวดตัวอย่างของวัดท่าสุก็มีอยู่ว่าวัดสมเพราะการขายวัดกินพระพุทธรูปมากเพราะการขายพุทธรูปกินถ้าต,ต่อมาวัดสมมีการเรียรไรทุกปีจะไม่ทําแบ่งกันใช้แบ่งกันกินคนประเภทนี้จะเป็นใครบ้างอาตมาก็ไม่ทราบไม่รู้จักหน้า ในเพียงว่าก่อนที่จะมาทราบข่าวการนี่อะไรแต่มาเข้าจริงๆแปลกฏ้วทุกสิ่งทุกอย่างโสมเป็นปกติไม่มีการทําอะไรขึ้นต่อมาคนประเภทนี้ก็เกิดขัดใจหาทางกั่แกล้งทุกอย่างเพื่ออาตมาไปจากวัดนี้อาตมาสร้างแล้วหลายชิ้นหลายอย่างลงทุนไปล้านบาทเสษเพื่อพระพุทธศาสนา ก็เป็นเงินขบรรดาแต่พุทธบริษัททุนหน้าให้มาก็คิดว่าเราทําเพื่อพุทธศาสนาวัดนี้เป็นวัดของพุทธศาสนาไม่ใช่วัดของโจรแต่เมื่อโจรมาใช้อำน,นาจอย่างนี้เราก็ยอมไม่ได้มีความจําเป็นต้องอยู่ก็จึงไม่อยากอยู่เขา,า,าก,ก,กาา็หาทางแกงแกล้งต่างๆฟ้องร้องบ้างหาทางโจดจันบ้างขยายเสียงดา่าบ้าง ยายเสียงก็เปิดที่ศลาการบริเก่าพวกเขามากก็มีพระกลุ่มหนึ่งคณะหนึ่งมีสมเด็จพระพุทธโคสาจารย์วัดสามาัญญาเป็นประธานก็มีพรญเยกุลราชรตัตนโมรีพระแก้วแจ่มฟ้าเจ้รุรรกราชรัตนกวีวานงคารามเป็นเจ้าคุณเทพเวลานี้ แล้วก็จะคุณพุทธาที่บด,ดีสวัยวัดไตรมิตรถ้าสมเด็จพุทธาจารย์วัดสุทัศน์แล้วก็มีเจ้าหน้านทวจการภาคเจ้าคุณทท่ธรรมเจดีเวลปัจจุบันแล้วก็จะคุณราชวัดเออดูวัดจะแล้วนะแล้วจะคุณราชรองเจ้าหน้าทวจการภาคองหนึ่ง นี่ลืมชื่อท่านไม่ไปออกกำลังป่วย <c oughs> ทั้งหมดนี้รู้สึกว่ามีคนหนักท่านช่วยเตียมกำลังนอกจากนั้นก็ช่วยเหมือนกันแต่ไม่ประจันหน้านนะักโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านเจ้าคุณวัดไตรมิตรคือว่าเจ้าคุณนึกชื่อไม่ออกทีิแล้วเจ้าคุณสวัยวัดไตรมิตรนั่นนะที่มรณภาพประวันที่12ธันวาคม กับสมเด็จพุทธาจารย์มุสุทัศน์เป็นตัวตั้งตัวตีเจนจากับพระในจังหวัดอุทัยธานีตรงเรียกว่าเป็นนักชนตรงในอันดับแรกต่อมาก็จะคุณราชนักวีว่านงคารามเจ้าคุณเทพปัจจุบันและคุณราชนักโมลีไวก้วแก้วแก้วแจ่มฟ้า ก็เข้ามาเป็นทัวรแทนขององค์ทเดทศวุตโุศกกาจาย์วัดวัดว,วัดสามพยา <c oughs> ในที่สุดงานทุกอย่างก็เป็นไปเรียบร้อยปกติทุกอย่างเรียบแล้วก็อันดาพัยก็เรียบที่สุดนี่ปรากฏว่าเมื่อวันที่12บธันวาคม2 5งพัารมที่เอดอาจารย์มากำลังป่วยมาก ทราบข่า,ขาวทางโทรศัพท์ว่าอย่าคุณวัดไใจมิตรพูดไปก็นึกชื่อไม่ออกสุธาธิบดีท่านมรณภาพก็คิดว่าพระองค์นี้มีคุณมากวัดถ้าทรงจะตั้งขึ้นมาได้และเจริญรุ่งเรื่องเวลานี้ก็มีท่านส่วนหนึ่งที่มีกำลังสำคัญมากช่วยเหลืออยุ่เบื้องหลัง ซึ่งว่าเป็นลูกมือของสมเด็จพร,ระสัมพยาก็คิดในใจว่าอยากจะไปรดน้ำศพแต่ก็นอนลุกไม่ขึ้นจะไปจัดงานสวดอย่างใดอย่างหนึ่งก็ยังไปไม่ไหวถึงวันที่18บธันวาคมแล้วยังลุกจากเื่อนจากที่นอนไม่ไหวก็วันที่18บแปดเอาการคลายนิดหนึ่ง เวลาสี่โมงเช้าก็นำนอนภาวนาอยู่ก็คิดถึงท่านว่าท่านมีคุณของผู้มีคุณของเราเวลานี้ท่านตายแล้วท่านไปอยู่ที่ไหนอันดับแรกเราก็ต้องไปดูที่สำนักพญายมก่อนเพราะยังไม่กี่วันนักอย่างน้อยที่สุดถ้าบังเอิญผ่านสานักนั้นก็ยังไม่มีการสอบสวนเพราะว่าสนักพญายมนี้ก็ไม่ได้ไปนาน ท่านป่วยสิบปนกว่าไม่ไ,ไปพอไปถึงท่านลุงผู้ใหญ่นายบัญชีท่านก็ถามว่าคุณมาหามาถามถึงเจ้าคุณสวัยใช่ไหมท่านไม่เรียการาชชินานามท่านเรียกชื่อเดิมก็บอกว่าใช่ถ้าบ่าคนชื่อสวัยที่เป็นพระเวลานี้ไม่มีบัญชีในเมืองนรก พอฟังเท่านั้นดีใจมากขนลุกสู่้ชื่นบานก็นึกว่าเบ้นคุณใหญ่ของท่านที่มีคุณของเราเวลานี้ท่านไม่ต้องตกมรรไม่ต้องทรมานแต่ความดีของท่านจะมีเป็นรปการใดบ้างกับคนอื่นอาตมาไม่ทราบความไม่ดีของท่านจะมีที่ไหนบ้างอาตมาไม่ทราบ ทราบแต่ความดีที่ท่านลงทุนลงแรงทุ่มเทมากช่วยอัตมาให้ส่งตัวอยู่ได้แล้วก็ช่วยวัดท่าสงให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นมาได้ไม่ได้คณะท่านทั้งหลายเหล่านี้วัดท่าสูงไม่ปรากฏภาพสิ่งที่ปรากฏไปแล้วก็ปรากฏจะต้องถูกขายเพราะพวกนั้นเขามีอาชีพขายเขามุ่งเลยอย่างนั้นจะขายเท่านั้นอย่างนี้จะขายเท่านี้นแต่คนพวกนี้ตายไปหมดแล้ว ไม่เหลืออยู่เวลานี้เหมือนหน้าตายไปแล้วเมื่อทราบว่าท่านไม่มีชื่อในบัญชีก็ดีใจก็ถามท่านนายบัญชีใหญ่ว่าท่านอยู่ที่ไหนท่านนายบัญชีใหญ่ก็บอกว่าผมบอกก็ได้แต่ไม่ใช่หน้าที่ของผมท่านต้องไปถามปัญญสิกขาเทพบุตรเป็นเลขานุการบนสวรรค์ชั้นดาวดึงสถิตโลกก็ลาท่านไปไปหาท่านปัญญสิกขาเทพบุตร ถามว่าท่านพระองค์หนึ่งที่ชื่อว่าสวัย,ยวัดไตรมิตรเวลานี้ท่านอยู่ที่ไหนท่านไปังสิขาแา้ก็ไม่เปิดบัญชีแานก็ยิ้มจะบอกอยังไงนั่งอยู่ข้างๆคุณนีไ่ไงล่ะคนนุ่งผ้าเขียวเป็นมันเลยับแผ่วๆแล้วก็ใส่เสื้อสีขาวแผ่วๆเป็นยับหน้าตาสวยสดงามผ่องใสมาก คนนี้นะ่ะคือสวัยวัตรไมิตรก็ฉันไปถามท่านท่านยิ้มแล้วก็ต่างคนต่างยกมือไหว้กันที่เวลานี้ท่านไม่ใช่พระเสะแล้วเป็นเทวดาไปแล้วถามท่านว่าท่านมาอยู่ชั้นดาวดึงหรือท่านตอบว่าใช่ท่านบอกว่าขอบใจนะที่ช่วยผมอยู่มากถามว่าช่วยอะไรท่าน ว่าการที่นิมน์ปฏิวัตเนี่ยผมไม่ได้หมายความว่าถวายเงินถวายผ้าไตรได้ช่วยกําลังใจผมให้มีความชื่นปานในบญกุสศึงของท่านกําลังใจของผมก็มีปีติที่พระที่ผมช่วยไว้เป็นผู้ชนะความชั่วและชนะความทุดโสมมีแด่ความรุ่งโรจน์ทำให้วัดฟารามรุ่งโรจน์ขึ้นทําให้ะพุทธศาสนาเด่งขึ้น ก็ถามได้ว่าท่านตายในขณะที่ไปดูงานถ้ามีกําลังใจเป็นกุศลส่วนไหนจะมาสวรรค์ท่านด้ว่าึงได้ท่านก็ตอบว่าจงอย่าลืมว่าผมไปในงานของอาศ,าศาสนาข้าจะตรวจสอบวิชาความรู้ของนักธรรมผมไปนั้นจิตผมเป็นธรรมจริงๆไม่มีกัง่นไม่มีก,มมกวนอื่นช่วย ไม่ใช่จะไปคิดอยากได้เงินอยากได้ทองมันอยากได้ที่ไหนไมันก็ไม่ได้เพราะงานนั้นไม่มีค่าเปรเจียไม่มีเงินไม่มีทองมีอย่างเดียวคือจ่ายผมไปข่าพานะผมก็จ่ายจากทุนของผมเองผมไปเพื่อศาสนาจริงๆกำลังใจของผมไปเพื่อบุญเพื่อก่สนเพื่อความเป็นธรรมเวลาที่ป่วยลงมาปับ๊บรู้สึกว่าเพราะการงูบลงหน้ามืดพร้อมหน้ามึดไม่เห็นสิ่งภายนอก ก็ปรากฏสิ่งที่ภายในปล่อยปรากฏขึ้นหนงงั่นคือพระพุทธรูปในพระมโมสดพระทองคําภาพท่านปรากฏฉันแสงสว่างมากยิ่งดูยิ่งชัดยิ่งดูยิ่งชัดนักเข้าใกล้ถึงวาระจริงๆเห็นท่านยิ้มพอท่านยิ้มผมก็หมดความรู้สึกอีกทีตอนนี้ปรากฏว่ามีร่างกายมีอยู่สวรรค์ท่านเดาดึงสถิวโลก มีวิมานแก้วสามรายการเป็นที่อยู่มีนางฟ้าห้าพันคนเป็นบริวาเรเลยบอกว่าท่านเจ้าคุณได้เปรียบนะเป็นพระไม่มีเมียจะเป็นเทวดามีเมีย 5, บบทั้งห้าพันคนอรบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนเวลาเหลือยี่สิบวินาทีจะหมดเวลาก็ขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผล จงมีเดบันดาท่านพุทธศาส,สนกิกชนผู้รับฟังและผู้อ่านทุกท่านต่อด,ดี